ไม่รู้อะสิ
เข้าไปสอบถาม แล้วก็มาดูแต่เช้าแล้วเนี่ย
ค่ะ
เวียนหลายรอบแล้ว
ค่ะ แต่ไม่มีแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วมีใครได้ไปแจ้งอะไรบ้างไหมพี่
ไม่มีใครมาแจ้งความเลยนะที่ไหน
ค่ะ
ไม้มึงเนาะ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ยังยัง
เออแต่ยังดีอยู่
โอ้เนี่ยยังดีอยู่เลย
เออยังดีอยู่เลย
มันฝังไว้มันเก็บไม่หมด
ใช่เก็บไม่หมดไงเนี่ยโอเค
ที่แค่ข้างหลังก็มีเว้ย
เออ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 เดี๋ยวเข้าใจ เออไม่มีแล้ว
เมื่อเช้าตำรวจก็มานะ